ครับวันนี้จะมาพ่นพื้นครับ วันนี้จะผสมสีพื้นแล้วครับ สีพื้นก็เปิดบ้องมาก็ ตีคนให้เข้ากันก่อนครับ ตีคนให้เข้ากัน นี่ ภาชนะที่เราต้อง เทสีไปก่อนครับอันดับแรกเทสีไปก่อน เทสีไปมีที่ ไม้วัด ผมเป็นลักษณะนี้ที่นี่เลข อันนี้น่าจะเป็น21นี่41ฝั่ง41ครับตัวเลขครับ นี่1 1 2 2 3 3 4 4อยู่ที่เราจะเรียกอะไรแล้วก็วัดลงไปครับ ลงไปสมมติอันนี้ ผมเอาเลข3ก็ตั้งไม้ไปก่อน เอาเลข3มาเลข3พอ ถามว่าพอดีกับแผลที่ ของเราต้องให้ลมให้พอดีครับ ลมเสือไม่ได้ครับ มันจะเสีย เทไปก่อน ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ hard ของ hard เขาก็ประมาณนี่พอเลข3ก็ตัวนี้ก็เทเลข3นี่ครับ เลข3ประมาณนี้ วัดดู โอเคครับนี่ก็ตีเข้ากันเลยครับ ตีเข้ากันให้คนให้เข้ากันเลย เราใส่ทินเนอร์ประมาณสัก 10-20% ประมาณนะครับ เราต้องดูว่าสีเนื้อสีมันจะไม่เหมือนกันบางงานก็เลยสีข้นเราก็ต้องใส่ทินเนอร์เยอะหน่อย ต้องอันดับแรกต้องคนให้เข้ากันดูก่อน ชักไม้ดูก่อน รู้สึกว่าข้นอย่างนี้ ก็เติมทินเนอร์ นี่ก็จะเป็น อะคริลิกนะครับอะคริลิกลักษณะนี้ นี่ไปใส่นะครับประมาณ เทเลยเนี่ย ประมาณ เทลงไปก็คนดูด้วยเผื่อมันเยอะอะไรเราก็จะได้ ถ้ามันเยอะไป ถ้ามันข้นไปเราเติมทินเนอร์ได้แต่ถ้ามันใสเกินไปมันจะอันตรายกว่าต้องมาขึ้นสีใหม่ ให้มันค่อยๆเติมไปดีกว่า นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะพอดีแล้วครับ แล้วคนประมาณนี้เรายกไม้ดูจะรู้เลย มันจะข้นกับสีจริงครับ ก็เอากาสีพื้นมาครับ มีตัวกรองต้องใส่กรองครับ กรอง กระชอนกรองเขาเรียกกรองสี กระชอนกันบางคนเรียกกระชอน ยกขึ้นก่อนที่เราจะเทสีทุกครั้งเราต้อง ตีสีหน่อย แล้วก็เทใส่เลยครับ เทอย่างนี้ครับ เอาเลยครับได้ ข้นหน่อยก็ดี จะได้กบง่ายแต่ก็ต้องพ่นให้อัดให้เนียนๆนะครับ ครับตามต่อไป
ลงขึ้นครับทีแรกก็ลง เพาะแผลครับ เพาะแผลก่อน ลงไม่ต้องกดแรงมากครับ แล้วตรงนี้ รอบที่สองครับพ่นเปียกเลยครับตอนนี้อัดเลยครับ รอบที่สองนี่ก็เหมือนเบียร์แลกเกอร์ครับ เห็นหน่อยครับกว้างไปนิดหนึ่งกว้างกว่าเดิม
พ่นพื้นเสร็จแล้วครับทำสองรอบพอครับพ่นอัดสองรอบเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับเฉพาะแผลมันจะมี ร่องรอยนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเราก็มาขัดลูกน้ำลูกรอย ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆทุกเรื่องทุกราวนะครับ เรื่องโป๊เรื่องพ่นสีเรื่องพ่นพื้นเรื่องขัดน้ำก็จะลง เผื่อเพื่อนๆน้องที่กำลังฝึกโป๊หรือไม่ก็ คนที่กำลังคิดจะทำก็ทำได้ครับหรือว่าดูเป็นการบันเทิง ดูเอาความรู้ไว้ก็ดีครับ ก็ไม่ได้ คิดมากมายก็ ดูไว้ก็ดีเผื่อ เราคิดจะทำรถตัวเองบ้างหรือเห็นเขาทำรถตัวเองจะได้แบบ ครับที่มาชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ